ฉันมาหาลิซ่า ปีเตอร์ คุณรู้ไหมว่าเธออยู่ที่ไหน คุณเป็นใคร มันไม่สำคัญหรอก ลิซ่าอยู่ไหน มันไม่ใช่โครงการอะไรของคุณ มันไม่ใช่โครงการอะไรของคุณ ซาร่าบอกฉันมาว่าลิซ่าอยู่ไหน คุณรู้จักชื่อฉันได้ยังไง ฉันจะอธิบายทุกอย่างให้คุณฟังเร็วๆนี้ ฉันอยากรู้ว่าลิซ่าอยู่ไหน ฉันอยากรู้ว่าลิซ่าอยู่ไหน ขอบคุณ คุณเป็นใคร แล้วนายมาทำอะไรในบ้านฉัน หวัดดี ลิซ่า คุณรู้จักชื่อฉันได้ยังไง เราไม่เคยพบกันมาก่อน มันฟังดูแปลกๆแล้วล่ะ แต่สัญญากับฉันว่าเธอจะฟังฉัน ฉันไม่ได้สัญญาอะไรที่นี่ ฉันคือคุณ มันหมายความว่ายังไง ชื่อของคุณคุณหรืออะไร ไม่นะไอ้โง่ ฉันลิซ่าปีเตอร์แต่ฉันมาจากอนาคต ฉันลิซ่าปีเตอร์แต่ฉันมาจากอนาคต ไปคุยกันข้างนอกกัน ผนังมีหู คุณมาจากอนาคต ใช่จากปี 2045 คุณมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาที่นี่เพื่อช่วยโลก ฉันมาที่นี่เพื่อช่วยโลก ฉันไม่เข้าใจว่าคุณหมายถึงอะไร ให้ฉันแสดงให้คุณดู ให้ฉันแสดงให้คุณดู ฉันจะให้เธอดูวิดีโอเดี๋ยวนี้ มันเป็นความลับอย่างเคร่งครัด คุณบอกเรื่องนี้กับใครไม่ได้นะเข้าใจไหม คุณบอกเรื่องนี้กับใครไม่ได้นะเข้าใจไหม ได้รับมัน มีดาวหางมุ่งหน้าไปยังโลก เราคิดว่าเขาจะไม่พบเรา แต่เขามีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน มันเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เราต้องหยุดเขาเดี๋ยวนี้ มันเป็นโอกาสเดียวของเรา จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อดาวหางกระแทกเรา แล้วโลกจะสิ้นสุด เราต้องป้องกันมัน เราต้องป้องกันมัน คุณพูดมัน เราต้องไปหลังพระจันทร์ ไปทางดาวอังคาร เราสามารถสกัดกั้นดาวหางที่นั่นได้ เราสามารถสกัดกั้นดาวหางที่นั่นได้ มันเป็นโอกาสเดียวของเรา แล้วเราจะทำแบบนั้นได้ยังไง คุณต้องพบคนสำคัญ 2-3 คนก่อน แล้วเราจะไปจากโลกด้วยกัน ตามมา ลิซา สวัสดีกัปตันฉันพาลิซ่ามาด้วย
ขอบคุณที่มา ลิซ่า
จริงๆแล้วผมมาทำอะไรที่นี่
คุณต้องช่วยเราช่วยโลก คุณต้องช่วยเราช่วยโลก คุณมียีนที่หายากใน DNA ของคุณ คุณสามารถอยู่รอดได้ในอวกาศเป็นเวลานาน นั่นเป็นเหตุผลที่เราต้องการคุณ
โอเคฉันจะทำตามที่นายบอก แผนคืออะไร
อย่างแรกเราต้องฝึกคุณ แล้วเราจะส่งคุณขึ้นสู่อวกาศ คุณจะออกจากโลกก่อน หลังจากนั้นคุณจะหยุดพักบนดวงจันทร์ สิ่งสุดท้ายที่คุณจะลงจอดคือบนดาวอังคาร คุณต้องรอให้ดาวหางอยู่ตรงนั้น คุณเข้าใจทุกอย่างหรือเปล่า ลิซ่า
ใช่ฉันพร้อมแล้ว
โอเคงั้นเราจะเริ่มฝึกกันเดี๋ยวนี้ โอเคงั้นเราจะเริ่มฝึกกันเดี๋ยวนี้
ออกซิเจนกำลังจะถูกลบออกจากห้องนี้ จากนั้นเราก็พบว่าตัวเองอยู่ในสุญญากาศ เราจะไร้น้ำหนักเหมือนในอวกาศ เราจะไร้น้ำหนักเหมือนในอวกาศ นั่นมันเจ๋งมาก มันไม่เกี่ยวกับความสนุกนะ ลิซา มันเกี่ยวกับโลกของเรา โอเคฉันพร้อมแล้ว โอเคฉันพร้อมแล้ว
น้ำหนักจะเปิดใช้งานใน 3 2 1
ฉันลอยอยู่ พยายามขยับสิ ดูฉันทำมัน ถึงตาคุณแล้ว ลองขยับสิ ลองขยับสิ อ่ะ มันยากกว่าที่ฉันคิด ลิซ่าตั้งสมาธิ เรามีเวลาไม่มาก เอาล่ะ ดีมาก ลิซา การฝึกของคุณเสร็จสมบูรณ์แล้ว การฝึกของคุณเสร็จสมบูรณ์แล้ว
ที่นี่เราไปลิซ่า คุณพร้อมหรือยัง
ครับกัปตันฉันพร้อมแล้ว ฉันพร้อมแล้วครับท่าน
ชะตากรรมของโลกอยู่ในมือของคุณ ชะตากรรมของโลกอยู่ในมือของคุณ
เราจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง มันเริ่มจะจริงจังแล้วลิซา มาช่วยโลกกันเถอะ มาช่วยโลกกันเถอะ รัดเข็มขัด เราจะเริ่มใน 3 2 1 คุณเห็นนั่นไหม ลิซา ว้าวนั่นอะไรนะ นั่นคือโลกของเรา นั่นคือโลก เราต้องช่วยพวกเขา ดาวหางนี้ถูกกล่าวกันว่าวิปริต ดาวหางนี้ถูกกล่าวกันว่าวิปริต สถานีต่อไปของเราอยู่ที่ไหน เราต้องการของบางอย่างจากดวงจันทร์ คุณเห็นคริสตัลสีฟ้านั่นไหม ลิซา ใช่แล้วเขาล่ะ มันระเบิดมาก เราต้องการให้เขาระเบิดดาวหาง เราต้องการให้เขาระเบิดดาวหาง เอาล่ะไปเก็บคริสตัลกันเถอะ โอเคเรามีคริสตัลมากพอแล้ว กลับไปที่ยานกันเถอะ เราอยู่นี่ ต่อไปเราต้องไปที่ดาวอังคาร เราทำอะไรบนดาวอังคาร เรากำลังรอดาวหาง มันจะบินโดยดาวอังคาร นี่เป็นโอกาสของเรา นี่เป็นโอกาสของเรา ยินดีต้อนรับสู่ดาวอังคาร ลิซา มันดูดีจริงๆที่นี่ ทุกอย่างเป็นสีแดง เราจะใช้เวลาที่นี่สักพัก บอกผมด้วยนะถ้าคุณเห็นดาวหาง โอเคฉันจะทำอย่างนั้น เขาสามารถบินมาที่นี่ได้ทุกนาที เขาสามารถบินมาที่นี่ได้ทุกนาที ดังนั้นจงตื่นตัว โอ้พระเจ้าฉันคิดว่าเขาอยู่ที่นั่น ใช่เขาเป็น เร็วเข้าเราต้องไปที่ยานอวกาศ ตอนนี้เรากำลังทำอะไรกันอยู่ เราต้องลงจอดบนดาวหาง มันเป็นทางเลือกเดียว มาสิหลังจากนั้น เราทำได้ลิซา เราอยู่บนดาวหาง เราอยู่บนดาวหาง คุณยังมีคริสตัลจากดวงจันทร์หรือไม่ ใช่มันอยู่ในกระเป๋าฉัน ดีมากโยนพวกเขาในหุบเขา ลอส มันกำลังไป แล้วตอนนี้อะไร เราต้องกลับไปที่ยานอวกาศ แล้วเราจะระเบิดดาวหางโง่ๆนั่น แล้วเราจะระเบิดดาวหางโง่ๆนั่น เราต้องรีบแล้ว ดาวหางกำลังจะชนโลก เกิดอะไรขึ้น ทำไมคุณไม่วางระเบิดละ่ะ ดาวหางกำลังจะตี คุณคิดว่าผมไม่รู้เหรอ สถานีไม่ทำงาน สถานีไม่ทำงาน ฉันพยายามมันมาตลอด ตีมัน เราทำได้ เราช่วยโลกไว้ ดูสิ ดาวยิง สร้างความปรารถนาและเขียนความปรารถนาของคุณในความคิดเห็น
ลิซ่ามาจากปีไหน ก 2305 ข 2405 ในปี พ ค 2045 แสดงความคิดเห็น